สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ Our History ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามฟังกันมาตลอด ขอบคุณผู้ฟังหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังในตอนนี้เป็นตอนแรก แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสผมได้ทำรายการนี้ หัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ Vocaloid กับ AI นะครับ กลับมาพูดถึงเรื่อง AI อีกแล้วไม่รู้เบื่อกันหรือยังนะครับ อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 5 แล้วมั้งครับที่ผมพูดถึงเรื่อง generative AI ก็คือยอมรับนะครับว่ามันมีความซ้ำซ้อนบางอย่างอยู่ แต่ว่าตัวผมเนี่ยก็รู้สึก มันต้องใช้คำว่า fascinate อะรู้สึกสนใจนะครับ ในความสนใจเนี่ยมันมี 2 ด้าน หนึ่งก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีนะครับมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เลยไม่ได้ต่อต้าน AI ขนาดนั้น นะครับแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็มีหลายอย่าง ในพวกเกี่ยวกับ generative AI ที่มันผลักผมออกมาเหมือนกันนะครับอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่อง ethic ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องความถูกต้องทางกฎหมายหรืออะไรเลยนะครับแต่มันมีเรียกว่ามันมีทีท่าหรือมันมีอะไรบางอย่างแล้วกันนะครับในแวดวง AI ที่มัน ไม่ลงตัวกับผมนะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมเองเนี่ยก็พยายามหาคำตอบอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ก็คือไม่ได้ต่อต้านมันมาก แต่ว่า ก็ต่อต้านบางอย่างนะครับนะซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะคุยไปเนี่ยอาจจะแบบค่อยๆเผยให้เห็นเนี่ยว่าบางอย่างนั้นคืออะไร นะครับแต่ว่าหัวข้อวันนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงแบบ AI อย่างเดียวนะครับพูดถึง Vocaloid ด้วย ทีนี้ Vocaloid มันคืออะไรนะครับ เมื่อประมาณ 2 คลิปที่แล้วเนี่ยตอนที่พูดถึงเรื่อง Fate of Ophelia ของ Taylor Swift เนี่ยผมเกริ่นนิดนึงว่าผมกำลังจะไปดูคอนเสิร์ตของมิคุนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ใช้คำพูดว่าถ้าแบบใครไม่รู้จักอะไรเลยเนี่ยก็มองซะว่าเป็นนักร้องญี่ปุ่นคนหนึ่งมาเปิดคอนเสิร์ตเมืองไทยก็ได้นะครับแต่ว่ามิคุเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่นักร้องซะทีเดียวนะครับเรียกว่าไม่ใช่เอาเป็นว่าไม่ใช่นักร้องที่เป็นคนจริงๆแล้วกันนะครับเนี่ยเธอเป็น ผมจะชอบใช้คำว่าเธอเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะครับเครื่องดนตรีเนี่ยเหมือนเอาเรียกว่าเป็นโปรแกรมเครื่องดนตรีแล้วกันนะครับที่เรียกว่า Vocaloid อธิบายนิดนึงนะครับ Vocaloid คืออะไรนะครับ Vocaloid เนี่ยมันเป็นโปรแกรมชนิดหนึ่งที่เหมือนกับทางบริษัทต้นสังกัดเนี่ยนะครับ Crypton เนี่ยบริษัทของทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า Voice Bank ขึ้นมานะครับ Voice Bank เนี่ยก็คือไปให้คนจริงๆนะครับอัดเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นเป็นเสียงคำต่างๆนะครับกรณีของมิคุเนี่ยคนคนนั้นก็คือคุณซากิฟูจิตะ นะครับเสียงญี่ปุ่นที่มันเป็นอาอิอูเอโอคาคิคุเคโคเนี่ยก็ให้คุณซากิฟูจิตะเนี่ยอัดออกมาเป็น พูดให้มันชัดเจนที่สุดเท่าที่จะชัดเจนได้นะครับผมไม่ได้แม่นเทคโนโลยีตัวนี้ขนาดนั้น ผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องทำเสียงเป็นโน้ตต่างๆ ต้องร้องออกมาด้วยหรือเปล่าอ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 ะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละมันมาจากเสียงคนจริง ๆ เลย แล้วก็จากเสียงตรงนี้เนี่ยนะครับก็ค่อยๆเอาไปดัดแปลงทำเป็นเหมือนกับโปรแกรม อีกทีหนึ่งนะครับก็คือว่าในกรณีของ Vocaloid เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแต่งเพลงขึ้นมานะครับแทนที่คุณจะแบบว่าใส่โน้ตดนตรีลงไปโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยคุณก็สามารถใส่คำพูดลงไปได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเนี่ยมันก็จะร้องออกมาเป็นเพลงเลย นะครับโปรแกรมมิคุเนี่ยออกมาแต่ประมาณปี 2007 แล้ว แล้วก็ในเวอร์ชันแรกๆนะครับมันก็จะมีความแบบตลกตลกนิดนึง คือเสียงมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะเอาไปทำเป็นเหมือนกับพวกเพลงมีมมากกว่านะครับเพลงร้องขำๆนะครับเพลงร้องตลกตลกไปนะครับแต่มันก็มีความดังอยู่นะครับมันก็มีอะไรที่แบบคนก็เอาไปใช้อยู่มากมายเหมือนกัน นะครับจนกระทั่งเนี่ยพอมันแบบเทคโนโลยีมันเริ่มดีขึ้น เริ่มมีคนจำนวนมากเนี่ยหันมาใช้มากขึ้นนะครับมันก็เริ่มเหมือนกับกลายเป็นกลุ่มเป็น niche เล็ก ๆ แล้วนะครับนักแต่งเพลงมือใหม่ที่แบบอยากจะเขียนเพลงนะครับแต่ไม่อยากร้องเอง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถในการเล่นดนตรีในการแบบแต่งเพลง แต่ไม่ได้มีความสามารถในการควบคุมเส้นเสียงตัวเองอะไรขนาดนั้นนะครับก็สามารถใช้โปรแกรมมิคุเนี่ยแต่งเพลงแล้วก็มีคำร้องออกมาได้นะแล้วถ้าเกิดเพลงนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอาไปเผยแพร่ทาง YouTube สมัยนั้นยังไม่ใช่ YouTube เนาะถ้าของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นนิโคนิโคนะครับเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดเผยแพร่มาแล้วเป็นที่นิยมเนี่ยก็จะมีคนเนี่ยเอาไป cover นะครับเป็นคนที่อาจจะเป็นนักร้องจริง ๆ แล้วก็มีฝีมือในการเล่นดนตรี แล้วก็การร้องเพลงจริงๆนะครับสิ่งนี้มันก็เลยทำให้มิคุเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นเขาเล็กๆ ในคนที่เล่นอินเทอร์เน็ต แล้วก็แต่งเพลงชอบแต่งเพลง ชอบเผยแพร่เพลงตัวเอง นะครับจนกระทั่งเนี่ยก็จะมีการทำคอนเสิร์ตออกมานะครับผมไม่ได้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์อะไรตรงนี้ขนาดนั้น ไม่รู้ว่าตอนแรกเนี่ยเขาคิดบ้างไหมว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ให้คุณซากิฟูจิตะที่เป็นคนต้นเสียงเนี่ยออกมาร้องเพลงต่างๆ ของเพลงมิคุเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางคริปตันก็ตัดสินใจไม่ทำแบบนั้นนะครับแต่ใช้เทคโนโลยีเหมือนกับโฮโลแกรมนะครับฉายเป็นภาพมิคุเนี่ยสามมิติขึ้นมาบนเวทีเป็นตัวการ์ตูนนะครับคือมิคุเนี่ยนอกจากจะเป็นตัวโปรแกรมแล้วเนี่ยตอนที่ขายโปรแกรมออกมาเนี่ยก็สไตล์ญี่ปุ่นเนาะก็ต้องแบบวาดตัวการ์ตูนมาสคอตออกมาด้วย แล้วก็ให้ตัวมาสคอตของโปรแกรม Vocaloid อันนี้เนี่ยขึ้นไปร้องเพลงเป็นสามมิติเป็นโฮโลแกรมจริงๆนะครับอันนี้ก็แบบประวัติศาสตร์ย่นย่อมาก มันก็มีรายละเอียดอะไรมากๆ แต่ว่าเป็นว่าเล่าแค่นี้แล้วกัน นะครับ แล้วก็ตัวมิคุเนี่ยก็อยู่มาตั้งแต่อย่างที่บอกว่าตัวโปรแกรมเนี่ยเปิดตัวในปี 2007 นะครับ ซึ่งด้วยเป็นความบังเอิญนะ2007 เนี่ยเป็นปีที่อัลบั้มที่ 2 ของ Taylor Swift นะครับ Taylor Swift เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยจะออกอัลบั้มมาชุดหนึ่งนะครับ ผมจำชื่ออัลบั้มนั้นไม่ได้ เข้าใจว่าใช้ชื่ออัลบั้ม Taylor Swift เลยนะครับ ที่มันจะมีเพลง Tim McGraw อยู่ แต่อัลบั้มที่ทำให้ Taylor Swift ดังจริงๆเนี่ยจะออกมาประมาณปีนั่นแหละ 2007 หรือว่า 2008 อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอายุในวงการบันเทิงของมิคุกับ Taylor Swift เนี่ย เรียกว่าใกล้เคียงกันเท่ากันเลยนะครับ ตอนที่ไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยแฟนผมก็ถามว่าแบบเอ๊ะทำไมนางถึงดัง คือแบบว่าทำไมคนอยู่ดีต้องจ่ายเงินมาดูแบบฉายแบบภาพที่มันแบบทั้งภาพเสียงที่มัน record ไว้ล่วงหน้าของตัวการ์ตูนด้วยนะครับแต่พอรู้ว่านางอยู่มาตั้งแต่ปี 2007 เนี่ยคืออายุเท่ากับ Taylor Swift เนี่ยแฟนผมก็รับได้ก็เข้าใจได้มากขึ้น นะครับแต่ว่าความต่างก็คือขณะที่ Taylor Swift เนี่ยเป็นเหมือนกับแบบซูเปอร์สตาร์มาตลอดเนาะก็ทำงานอยู่แบบระดับยอดๆของวงการบันเทิงวงการเพลงของอเมริกานะครับมิคุเนี่ยมันจะมีความแบบอินดี้มากกว่า ก็คือส่วนใหญ่คนที่ใช้โปรแกรมตัวนี้ หรือว่าคนที่เล่นกับอะไรแบบนี้เนี่ยก็มักจะเป็นเฉพาะกลุ่มมากๆนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับก็เหมือนกับคือตัวทางคริปตันเนี่ยต้นสังกัดของมิคุเนี่ยก็พยายามเอานางไปขายกับไป co กับอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆเคย co กับ Magic the Gathering ด้วย ซึ่งคุณว่าผมเคยเล่าเอามาเล่าให้ฟังแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ไป co กับเกมออนไลน์คือเกม Fortnite ซึ่งผมไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะครับคือมันไม่ใช่ยุคของผมแล้วนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเกมที่เหมือนเด็กๆเนี่ยจะชอบเล่นกันเยอะ แล้วก็มิคุเนี่ยก็กลายมาเป็นเขาเรียกว่า skin นะครับก็คือเหมือนกับเป็นผู้เล่นที่แบบผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกเล่นเป็นนางได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรเป็นพิเศษนะครับเข้าใจว่าเป็นแค่ skin อย่างเดียว แล้วก็มีเด็กบางคนที่อาจจะเกิดหลังปี 2007 เนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นฐานผู้เล่นของ Fortnite เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามิคุเป็นใครนะครับก็จะใช้คำพูดว่าเนี่ยก็เป็นแบบเป็นนักร้อง AI อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะวนกลับมา AI ที่เป็นหัวข้อเรื่องของเราแล้ว นะครับซึ่ง คำพูดเนี่ยนะครับถ้าบอกว่าแบบเนี่ยมิคุคือ AI เนี่ยคนที่อยู่ในวงการเป็นแฟนๆของ Vocaloid เนี่ยจะโกรธมากอาจจะไม่ถึงกับโกรธหรอกแต่ก็จะมีความ trigger บางอย่างนะครับเพราะว่ามิคุเนี่ยไม่ใช่ AI นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นโปรแกรมที่เรียกว่า Voice Bank ก็คือไปอัดเสียงคนจริงๆเลยนะครับแล้วก็พอตอนแต่งเพลงเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ prompt ไม่ได้บอกว่าแต่งเพลงรักให้หน่อยนะครับมีบรรยากาศไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับก็คือต้องมานั่งใส่ไปทีละโน้ตแล้วก็ต้องมานั่งคิดต้องมานั่งเขียน lyric เองคือทุกอย่างเนี่ยมันเรียกว่ามันใกล้เคียงกับนักแต่งเพลงแบบเหมือนกับนักแต่งเพลงสมัยก่อนนักแต่งเพลง basic มากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนพูดว่าแบบมิคุคือ AI อย่างเงี้ยคนที่อยู่ในแวดวง Vocaloid เนี่ยก็จะรู้สึกต่อต้าน แต่จริงหรือเปล่านะครับจริงหรือเปล่าที่ว่ามิคุเนี่ยไม่ใช่ AI นะครับล่าสุดเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมไปดูคลิปหนึ่งใน YouTube เนี่ยเขาอธิบายความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างระหว่างโปรแกรมอย่าง Vocaloid เนี่ยเขาเรียกว่า Voice Synthesizer ก็คือโปรแกรมที่สร้างเสียงขึ้นมา แล้วก็ AI นะครับในกรณีของมิคุเนี่ยอาจจะไม่ใช่ AI ก็จริงแต่ปรากฏว่านะครับจริงๆในตลาดของพวก Voice Synthesizer เนี่ยมันมีการใช้ AI เนี่ยเข้ามาอยู่เยอะเหมือนกัน นะครับแต่มันเป็นการใช้ AI ยังไงนะครับอย่างที่บอกกรณีหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า voice bank นะครับก็คือให้แบบคนจริงๆเนี่ยอัดเสียงต่างๆเอาไว้ แล้วก็ค่อยเอามาแบบตัดต่อเอามาทำทีหลังนะครับในขณะที่มันจะมีเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือให้คนจริงๆเหมือนกันเนี่ยร้องเพลงนะครับพอร้องเพลงเสร็จเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีเสียงทุกคำที่อยู่ในภาษานั้นก็ได้ อาจจะร้องมาผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องใช้กี่เพลงแต่น่าจะเยอะเหมือนกัน นะครับแล้วก็ใช้เสียงพวกนี้แหละเสียงที่ร้องเพลงมาแบบไม่รู้กี่เพลงเนี่ยนะครับเป็นเหมือนกับเป็นฐาน แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยพอ user พอเราเนี่ยใส่โน้ตดนตรี แล้วก็ใส่คำพูดลงไปเนี่ยมันก็จะให้ AI เนี่ยใช้ตรงนั้นเนี่ยเป็นฐานแล้วก็สร้างเสียงขึ้นมาใหม่เลย นะครับซึ่งอันเนี้ยคือ generative AI จริงๆ นะครับยกตัวอย่างนะครับในแวดวง Vocaloid เนี่ยมันจะมีคนที่ดังรองจากฮัตสึเนะมิคุเนี่ยก็คือคิซึเนะเตโตะนะครับเตโตะเนี่ยเข้าใจว่าบางเวอร์ชั่นหลังๆเนี่ยเป็นโปรแกรม AI เรียบร้อยแล้วนะครับนะโดยที่คนที่เป็นต้นเสียงของเทโตะเนี่ยมายะโอยามาโนะเนี่ยเขาก็ใช้วิธีอย่างที่ผมบอกแหละคือร้องเพลงนะครับร้องเพลงเก็บไว้ แล้วก็ใช้เพลงตรงนั้นเนี่ยเป็นฐาน แล้วก็ให้ AI เนี่ยสร้างเสียงเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือลักษณะของ generative AI แบบคลาสสิกแบบที่เราคุยกันเลยเนาะไปให้แบบว่าโปรแกรมเนี่ยมันไปเอางานภาพมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับกลืนเข้าไปเยอะๆ แล้วก็ generate สิ่งที่เราต้องการออกมานะแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือพวก AI voice synthesizer เนี่ยคือถ้าพูดจริง ๆ เลยก็คือมันต้องบอกว่ามันไม่มีปัญหาทางศีลธรรมอะนะครับคือมันถูก ethic ทุกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่เป็นต้นเสียงเนี่ยก็ไม่ใช่แบบใครก็ได้ไม่ใช่ไปอัดเสียงคนที่แบบไม่ได้รับความยินยอมอะไรมา ก็ทุกคนเนี่ยก็มีชื่อมีอะไร แล้วก็ได้รับค่าตอบแทนได้เครดิตได้อะไรหมดทุกอย่าง นะครับแล้วก็ตอนที่เอามาแต่งเพลงจริงเนี่ยมันก็ไม่ใช่การ prompt ใส่ลงไปเลยว่าอยากได้เพลงแบบนี้แบบนี้ แต่ก็ต้องมาแต่งกันทีละโน้ตใส่กันคำพูดทีละตัวทีละตัวนะครับฉะนั้นในแง่หนึ่งเนี่ยก็ เข้าใจได้ถ้าเกิดแฟนๆ Vocaloid เนี่ยจะรู้สึกว่าแบบไม่ใช่ พวกเราไม่ได้ใช้ AI เนาะแบบว่าเราแบบคนละแบบกันเลย แต่ก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องอาจจะต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ voice synthesizer หลายตัวเนี่ยมันไม่ได้ใช้ voice bank แล้ว แต่ว่ามันใช้ AI gen เสียงจริงๆนะครับแล้วก็เข้าใจว่าในอนาคตเนี่ยมิคุบางเวอร์ชันเนี่ยก็จะกลายเป็น AI แล้วเหมือนกัน นะครับ อย่างไรก็ดีอย่างที่บอกว่าผมคิดว่าอันนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรในเชิงศีลธรรม หรือในเชิงความคิดสร้างสรรค์เหมือนกับการใช้ AI กรณีอื่นๆนะครับเพราะว่าตอนที่แต่งเพลงตอนที่อะไรเนี่ยมันก็จะต้องมานั่งใส่คนทีละโน้ตทีละตัวอยู่ดี นะ ฉะนั้นซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าสนใจ เพราะว่า เวลาเราพูดถึง generative AI เนี่ยนะมันมีกันได้หลายความหมายเลยหนึ่งก็คือเราสามารถพูดถึงตัวเทคโนโลยีก็ได้นะครับเทคโนโลยีของ generative AI นะครับการไปเอาตัวอย่าง sample มาเยอะๆ แล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับอย่างกรณีนี้เนี่ย voice synthesizer AI เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็น generative AI เหมือนกัน แต่ถ้ามองในแง่ user experience เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่เลยนะครับคือคนที่แต่งเพลงด้วย voice synthesizer เนี่ยไม่ได้ใช้ prompt นะครับไม่ได้ใช้ความสำเร็จรูปอะไรคือทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องทำมาตั้งแต่ศูนย์ตั้งแต่แบบกระดาษเปล่าๆนะครับซึ่งในแง่หนึ่งเนี่ยอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ ผมมองหามาตลอดมั้งนะครับตั้งแต่มันมี AI ขึ้นมาก็คือว่าทำยังไงที่ศิลปินที่เป็นคนเนี่ยสามารถร่วมมือกับ AI แล้วก็ยกระดับผลงานตัวเองให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆได้ นะครับซึ่งมันนำไปสู่ข้อแตกต่างอย่างที่3นะครับก็คือว่าเวลาเราพูดถึง generative AI เนี่ยหรือพูดถึง Vocaloid เนี่ยมันมี culture หรือมันมีวัฒนธรรมที่ติดมากับของพวกนี้ด้วยนะครับวัฒนธรรมของ Vocaloid เนี่ยจริงมันแบบ มันเป็นอินดี้มากๆอะนะครับมันเต็มไปด้วยคนที่พยายามสร้างสรรค์อะไรบางอย่างขึ้นมานะครับแล้วส่วนใหญ่ศิลปินพวกนี้ก็จะอยู่นอกกระแสไม่ได้อยู่ในค่าย แต่ว่าใช้สิ่งนี้เนี่ยเหมือนกับเป็น springboard เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีฐานแฟนๆ แล้วก็สักวันหนึ่งเนี่ยอาจจะได้ไปทำงานกับค่าย หรืออาจจะไม่ต้องทำงานกับค่ายก็ได้นะครับกรณีอย่างแบบคอนเสิร์ตมิคุเนี่ยถามว่าเพลงที่นางร้องเนี่ยมาจากไหนก็มาจากแฟนๆพวกนี้แหละนะครับก็ไปซื้อลิขสิทธิ์มานะครับเพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วมันมีความ grassroots มันมีความรากหญ้าสูงมาก ในขณะที่ culture ของ generative AI ที่แบบอาจจะใช้คำเรียกสั้นๆว่า tech bro แล้วกันคำนี้มันฟังดูไม่ค่อยดีเนาะแต่ก็จะใช้คำนี้แล้วกันนะครับผมว่ามันมีsense อย่างหนึ่งก็คือว่ามันเต็มไปด้วยคนที่เชื่อว่า generative AI เนี่ยจะมาแทนศิลปินได้นะครับหรือพอ generative AI เนี่ยเริ่มกลายเป็นที่แพร่หลายเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยคำพูดประมาณนี้แหละว่าศิลปินจะตกงานแล้วเราจะมา disrupt พวกคุณแล้ว แล้วก็ตอนนี้ต่อไปเนี่ยมันไม่ต้องมีการทำงานศิลปะอะไรแล้ว เพราะว่าใช้ generative AI มาทำได้เลยนะซึ่งจริงๆมันเป็น culture ที่ต่างกันคนละแบบเลยนะครับแล้วตรงนี้แหละที่ผมว่า มัน ผมอยากใช้คำว่าน่าเสียดายแล้วกัน นะครับสิ่งหนึ่งที่ถ้าเรายอมรับกันจริง ๆ ก็คือว่าคนที่จะเอา generative AI ไปใช้งานได้ดีที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่ tech bro อ่ะมันไม่ใช่คนที่แบบว่าสายเทคโนโลยีอะไรจริงๆ มันคือศิลปินนะครับมันก็เหมือนกับว่าคนที่จะเอา Vocaloid เนี่ยมาแต่งเพลงมาทำเพลงได้ดีที่สุด มันก็ต้องมีความรู้ทางด้านดนตรีอะไรเยอะมากเลย เพื่อที่จะเอามาใช้งานได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราผลักดันหรือว่าสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของ AI ในลักษณะนี้นะครับในลักษณะเครื่องมือที่ให้คนที่มีทักษะในด้านศิลปะนั้นๆ อยู่แล้วเอาไปใช้งานเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านะครับน่าจะดีกว่า culture ของ Tech Bro ที่เหมือนกับแบบว่าเราจะมา disrupt ศิลปินอะไรกันอยู่ในตอนนี้ นะครับก็ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนที่รู้เรื่อง voice synthesizer AI เนี่ยผมยอมรับว่าผมก็ ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกทึ่งนะครับรู้สึกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ผมมองหาอยู่ตลอดนะครับก็คือศิลปินที่เป็นมนุษย์แล้วก็ AI เนี่ยจะร่วมมือกันทำงานได้ยังไงบ้างนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ละกันขอบคุณมากครับ